อากาศไม่ค่อยดีเลยฝนตกตลอด ตัดบรอกโคลี หัวมันจะเล็กนิดนึง กินได้กินได้ กระหล่ำดอกก็หัวเล็กเล็ก อืม ปลูกปล่อย ปล่อยตามธรรมชาติ ก็กินได้ โอเคเดี๋ยวไปตัดผักกาดแก้ว โหนี่แหละ อืมใช้ได้อยู่ เดี๋ยวปีหน้าค่อยปูผ้า พลาสติกดำให้เขา อันนี้มันเจอ นะเจอฝนบ่อยไหม ถ้าอากาศร้อน จัดมันก็ไม่ค่อยห่อแล้วมันก็จะเน่าเร็ว สลัดไอ้ผักกาดแก้ว คล้ายๆกับสลัดเลย นะ อันนี้หนอนกิน เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ตรงโคนมัน ลักษณะแบบมันติดดินแล้วมัน มันก็จะเน่าง่าย ผักนี้ เจอฝน ต้องเลาะออก เดือนหกก็เป็นหน้าฝนญี่ปุ่น มีขนาดเดือนห้านะเนี่ย ฝนตกแทบทุกวัน อันนี้เน่า กินไม่ได้ อันนี้ก็เน่า อันนี้โอเค ช่วงนั้นมาดูมันยังไม่ห่อ พอมาดูอีกทีในวันนี้ ต้องรีบกินเนาะ มันจะเบามากเลยแหละ ประมาณหนึ่งขีดสองขีดนี่แหละ ไม่เกินสามขีด ไม่ต้องไปล้าง เวลาเราจะกินค่อยล้าง ถ้าล้างทิ้งไว้ไม่ดี ผักกาด ไอ้ผักกาดแก้ว มันจะออกสีน้ำตาล มันจะช้ำ ช้ำง่าย อันนี้น่าจะเป็นผักกาดห่อ ผักสลัดนะ คล้ายๆพันธุ์บ้านเราเนาะ ใบมันจะหงิกๆ อันนี้จะเป็นผักไอ้เกาหลี สลัดเกาหลี พอดีซื้อมาเมล็ดซองทางร้านเนาะ มันจะมีข้างในแบบว่าเขาแถมมา แล้วหว่านลงไปก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนมันงอกไม่งอก เพราะปนกันไปหมดเลย อันนี้น่าจะใช่อ่ะ ใบมันจะหงิกๆ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะลองปลูกไอ้พวกผักประเภทบรอกโคลี่แล้วก็เลตัสสึคือผักกาดแก้ว ในแปลง ในแปลงทุ่งนา พอดี ปีที่แล้วเนาะลุงคนที่ทำนาน่ะ ท่านป่วย แล้วก็หาคนทำนาไม่ได้ เพราะว่ามันติดปัญหาช่วงที่เรารู้แหละโควิด ก็ไม่มีใครทำนาแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นน่ะ ผลิตแล้วทีนี้ ส่งออกขายไม่ได้ ร้านค้าก็ปิดอะไรก็ปิด ก็มีปัญหา ทีนี้ก็เลย อ่ะมาปลูกผักดู ลองดู แล้วก็ปั่นดินไม่ให้หญ้ามันขึ้นแค่นั้นแหละ เพราะว่าจะทำเองไม่ได้ ไม่ไหว ไม่มีเครื่องมือ ก็เลยจะปลูกผักก่อน เห็น คุณลุงบอกว่าบล็อกโคลี่แล้วก็พวกเลตัสสึพวกผักกาดน่ะ สามารถที่จะปลูกในในทุ่งนาได้ แต่ไม่คลุมผ้านะ จะลองดูว่าเป็นไง ไอ้ที่คลุมผ้าก็อยากจะลองไอ้มะเขือกับเอ่อพริก เอาแค่เท่าที่แบบ หาได้กันแล้วกัน ถ้าปลูกได้กินก็กินได้กินเนาะ ถ้าปลูกไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรถือว่าทดลอง เพราะว่าต้นกล้าของ เอ่อบรอกโคลี่น่ะ พอเขาโตแล้วทีนี้หญ้าไม่จำเป็นเลย ไม่เป็นไรมันจะคุมกัน มันจะไม่มีปัญหา อ่ะจะปลูกจุดละ เอ่อห่างห่างระยะห่างประมาณสี่สิบห้า จะเอาลงหลุมเลย วันก่อนลุงที่บ้านปั่นดินให้แล้ว ก่อนก่อนปลูกนี่ก็โรยปุ๋ยคอกอยู่นะ เอาปุ๋ยขี้ไก่มาโรยแล้วก็เอารถมาปั่น รถไถ ปลูกลองดูเนาะ ดินมันจะแบบเหนียวเหนียวแข็งแข็ง แต่ทำนาเนี่ยเยี่ยมเลยแหละ ทำนาญี่ปุ่นค่อนข้างจะผลผลิตดี ดินเขาดีด้วย แล้วก็น้ำ น้ำพอดีด้วย น้ำอุดมสมบูรณ์ด้วย ไม่ต้องรอฝน แต่นี่ลองปลูกบรอกโคลีดู ต้นกล้าก็เหลือง เพราะว่าจริงๆมันน่าจะเอาลงดินตั้งแต่ต้นเดือนสามนะ ประมาณกลางเดือนสามต้นเดือนสาม อันนี้มันเป็นเดือนสี่แล้ว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง กระหล่ำดอก ระยะห่างสี่สิบห้าสิบ เพราะว่ามันจะแผ่หลา เวลาต้นออกมา ลมก็แรงด้วย เดี๋ยวมันจะไป เดี๋ยวปุ้ย เดี๋ยวปลูกไปสักระยะเดี๋ยวค่อยมาให้ปุ๋ย โรย อันนี้ผักกาดแก้ว ลองดู แต่ชาวญี่ปุ่นเขาปลูกผักกาดแก้วในในทุ่งนานะ แต่ว่าทำพลาสติกคลุมนะ เขาก็ส่งขายในช็อปได้นะ แล้วก็สวยด้วย เพราะว่าบางทีการทำนาน่ะ มันค่อนข้างราคาข้าวมันไม่ค่อยดีใช่ไหม เขาก็ทำตลาดผัก เคยเห็นในรายการทีวีญี่ปุ่น แต่ทีนี้ เราปลูกมันจะเหมือนไอ้ชาวญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ระยะห่างผักกาดแก้วก็สามสิบสามสิบห้าเซน ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัด ผักสลัดซันจู ผักสลัดญี่ปุ่นมั่ง ความจริงไซส์ขนาดนี้เขาเอาไปกินเลยนะ เป็นผักสลัดแบบว่ากินต้นเล็ก จะปลูกเฉยๆเนี่ย ปลูกเอาแบบใบใหญ่